นะครับบ้านสงเปือย
ครับ
อำเภอหน้ามนจังหวัดกาฬสินธุ์พอกันยมหันอีกนะครับวันที่สิบห้าบ้านคำบงตำบลคำบงอำเภอห้วยเพิง
ครับผม ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับติดตามคิวงานทางเพจศิลปินผู้ไทยไก่ไก่มองไหนเดินทางเป็นแห้งใจคือเก่าหมอลำศิลปินผู้ไทยไปล่ำใส่ก็ต้องประกาศให้พี่น้องรู้ว่านี่คือศิลปินจากถิ่นภูไทยนี่คือศิลปินจากจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องกุดจีนี่ให้การต้อนรับอย่างดี
ครับผม แม่นครับ
ในฤดูกาลนี้มากุดจีนี่จะมานับเทือบ่ได้แล้ว
หลายเทื่อแล้วนะครับ
มาเข้าดาวน้ำพี่น้องกุจีคือกัน
ขอบคุณ แม่นครับ
นะครับเมนยังพี่บ้าขึ้นห้างอีกแล้วมากวนดีดีไปบ้านไหนพอบ้านนั่น
โอ้ ย กูสิไหมปากเอาดอก
อหย่าง
พี่บ้าจะได้จะสีแต่งตัวงามจังสี
ใส่บังดูหมุนบังดู
ไงหมุนทองเนาะ
โอ้มือนี่แต่งตัวงามมีหลีแต่งตัวเปรี้ยว
ตาชุดฉันนี่กี่เปี้ยว
โอ้ยกินแหละเปรี้ยวจะมาแสบตายืนที่พี่ไม่ได้กิน
จะแม่นบอกว่าให้เกียรติครับพง
ไม่ยัง
ให้ถามไม่ขอ
ถามยัง
บางหันกูยืนฟังเพลงบางหันเห็นไหม
เป็นยัง
อันสองเพลงอันไหมบางหันผ่านไปบางหัน
ลองวางไหน
บางร้องเสียงเพลงจางๆอันแม่นไผ่ร้องไปเลย
มันลองวางไหน
เอากระเพลงเด้งดึงงูได้บ้างตีบางหันนี่ไหม
ลองวางไหนก่อนบอกให้ฟังดู
เอา สิเราสู่ฟังเด้อมันร้องจังสิล่ะ ยามหายไหลไปกับมอเห็น
โอ้ยลูกไส้เป็นลูกไส้หัวหน้าปี้หรอก
โอ้ย
ลูกไส้หัวหน้า
ลูกไส้พอด็อกเตอร์วีรพงษ์
เฮ้ยขันไม่เป็นลูกหัวหน้าขี่ก็ไม่ได้ร้องเพลง
นะโอ้ยเบาหยังน้องมือนี่มีไทยก็สดดำได้หน่อยจะเบาเอียงจะระมัดระวัง
เออ เว้าคักเว้าเนี่ยแท้
ท้ายทอดสดต่อพี่น้องทั่วโลกสิได้หูว่าเสียงแล้วจางไหม
โอ้ยเนาะ
มึงได้ฟังตอนนี้ปะ
สอนไหน
อะเด้งหนึ่งอะเด้งหนึ่งอะเด้งหนึ่ง
เป็นหยังครับ
โอ้โอ้โอ้แต่นายแต่นายเสียงจะได้ไม่จางครับจางแน่ที่สุดเลย
โอ้ยมาบายคนมาบายค่ะไข่เนี่ยแท้ผู้จ่ายเงินได้นั่น
เอาผู้ใจายเงินเจ้าหูอยู่ผู้ใจายเงิน เสียงจะได้ว่าได้เครื่องพอจะเม็ดมานี่เม
จะว่าจะบอกให้ไผ
เอาบอกให้ลูกหัวหน้า
ใส่ลูกหัวหน้าบ้านเนี่ย
เอาลูกหัวหน้ากับที่อยู่ข้างหลังไม่ได้เจอกับสูพิธีก่อนสองคนได้ล่ะ
พิธีกรตะข่อยผู้เดียวอันยืนอยู่นั่นหัวหน้าร้องเพลงเด้งดึงอ่ะ
อีหยังก่อ
ครับ
หัวหน้าผู้ร้องเพลงเด้งดึงอ่ะ
ผมนี่แหละครับร้องไปหยังเกาะ
เอาผู้นี้กี่มากน่ะ
แม่นครับ
โอ้ยกะสะพ่อเราลองไปตามฟังหน่อยไหมบัดใดอ่ะ
เจ้าพ่อได้วางสี่เจ้าอาจารย์
เอาผู้ใดมา
เจ้าตัววางว่างั้น
บ่ได้มาจ้ามีกูว่าพวกร้องเพลงมันจะใส่ห่างผมว่าเสียงจาง
โอ้ยเนาะเว้าคักเว้าเนี่ยป้าดมือนี่มารับกาฬสินธุ์สองหมื่นใส่สุดงามตัวไอ
แม่นอีหลีเรามาหาผัวเราทางพี่
โอ้ยผัวอยู่ใส่กูว่ามีผัวจักเม็ด
เอามาทางกุชีบ่มีผัวนี่
เอาก็ยังเห็นนอกกอดกันตัวหงน้ำกันอยู่เมื่อกี้
ผู้ใดอยู่นี่
บักแซกไง
โอ้ยผู้นาก็ว่าไปทั่วไปที่เนาะผู้ใดว่าพากันเอากันเอากันในวง
เอามันเป็นอย่าง
พวกเอากันในวงมีแต่พวกว่ามีควบคืนตัวนั้น
ห่วยคอยเอากันแล้วจังมาดิ
กูว่าท่านได้ว่าให้มึงกูได้พงเอาบางทีสักกินปูนห้อนท้องธรรมดาอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเขาอยากกระทบหน่อยเนาะ
โอ้แสดงว่าผู้นี้ติดเป็นผู้บริหารคนใหม่
เจ้าเบิ้งเวทีโหลดขยับขยายไงก็เก่า
ครับ
เวทีไฟกับเพิ่มไงก็เก่านะครับเคียงเสียงกับเพิ่มปีนี้เพิ่มไม่หลายล้านมีแต่แนวเพิ่มเพิ่ม
โอ้ มีแต่แนวเพิ่มเพิ่ม
ครับ
บัดค่าตู่ตู่คือว่าเพิ่มจังเถี่ยแล้ว
สิเพิ่มได้จังไดเล่นตลกแล้วคนบ่หัว
เอาเขาบอกว่า
แม่น
อันนั่งอยู่ทั้งหน้ากระยามกับมึนทะเลหาหน้ากันเลย
เมื่อเนี่ย
เอาว่ามันจะไหนเขาออกมาเล่นตลกแต่ยังซื่อๆคือเบิ่งหนังผีนี่แม่
นามาจักบาทนี่
ฮะ
นามาจักบาท
เราขาวขวดน้อยเราขึ้นมา นั่งที่นี่ห้องเก๊กๆเด้
เออ
เนี่ยหอดบ้านผัวเตี๋ยวเดี๋ยวหาที่มึง
โอ้ยเนาะเอาไปทั่วไร
ว่า เจ้าน่ะผลงานมันบ่โดดเด่น
แม่นครับผลงานบ่โดดเด่น
มาก่อนเปลือยใจแห้งแต่มือกูสิขึ้นตั้งแต่ลาดโดดลงมามันจะสีแดงขึ้นมาอังสัน
โอ้ยจากบอกอีหยังไปเนาะ
สั่งหวานพะโลกหักซับ
หัวหน้ามากุ้งศิลป์ผู้บริหารคนใหม่เจ้าอยากฝากหยังเจ้าฝากเลย
โอ้ยว่าเรื่องอยากฝากอยากฝากเรื่องเดียว
จังใดครับ
เรื่องค่าตัวนี่แหละค่ะ
ห่วยมันเป็นหยังครับ
หัวหน้าเอ้ยก็พื้นค่าตัวเนาะค่ะเนาะ
จังใด
หัวหน้าผู้เก่าๆว่าสั่ง
เออ
เงินเดือนอีกออกทุกวันที่เรื่องได้ค่ะ
แม่นครับ
พูดปัจจุบันวันที่สิบแปดถึงจะได้เงิน
ห่วยคือสิโดนแท้
โอ้ยจะว่าเราสั่งอีหยังอยู่กันยังว่า
สงสัยคู่เอกเช็คท่านได้แล้วยังหักเงินท่านได้เบิด
ผู้เอกเช็คไม่ได้แล้ว
แม่น
มาตั้งดนตรีขอเบิกไม่ตายไว้เถียงกันบ้างกัน
อ้าวเพิ่นมักนักดนตรีเนาะ
มานักดนตรีแต่เฉพาะดนตรีนั่นบ่มีเกอย่างดอกเกแต่นักดนตรีไป
แม่น รถห้ามยืมแต่ว่านักดนตรีขึ้นได้
เป็นธุระเขาได้ดีเหรอ
นี่แหละอยากฝาก อยากฝากเรื่องเดียวเท่านั้นละ
จังใดฝากเรื่องนี้ครับนี่แหละเป็นปัญหาเนาะ
แม่นค่ะ
เออฝากฝาก
แม่นค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่มันคือเก่านะครับบริหารแบบใหม่เนาะก็ต้องเปลี่ยนใหม่จังใดก็
แม่น เบิกเดือนละเทียสุปี
ปีนี้เปลี่ยนแปลงครับ
ปีนี้เปลี่ยนจังไหนคะ
ปีละเทือครับ
นั่น โอ้ย
เอา
บ่แม่นข่อยสิได้ย้ายคณะอีกแล้วติ
ว่าต้องง่ายอยู่น้ำกูเป็นหมู่เป็นเดียว
ได้นะ
โอ้ยบ่แม่นจังสันดอกย่านเด็กน้อยเฮานี่บ่มีเงินเมื่อบานเมื่อซอง
โอ๊ย
ปิดฤดูกาลเอาเธอเดียวให้เมื่อให้พ่อให้แม่เธอเดียวเลย
ย่านลูกน้องนี่บ่มีบ้านอันเมื่อบ้านบ่มีเงินเมื่อบ้านให้พ่อให้แม่
แม่น
ก็เลยให้เขาเที่ยวเดียว
แม่นครับ
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย
ซ้ำอีกเก่า
หัวหน้ามากุ้งศิลป์พี่น้องครับเดี๋ยวพอกันในช่วงลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น
โอ้ย
โอ้ทำนองกาฬสินธุ์เรื่องหนึ่ง
หมอลำกาฬสินธุ์นายโอ้ยเนาะ
โอ้ยอยากกับว่าติดมา สิไปล่ำขอนแก่นจังไหน
แม่นแม่น
ตาล่ำกาฬสินธุ์กับว่าเป็นตาฟังหรือไม่
โอ้ย
โอ้ยลำน้ำมูสอดแจงม้วนม้วน
อุ้ยม้วนม้วนพร้อม
ม้วนม้วน
เอาม้วนกับม้วน
โอ้ยโอ้ยไผยองเขาไปยองเจ้าของนี่ล่ะ
แล้วจะมูสอดแกง
แม่นครับ
อุ้ยคนใหม่เกี่ยวคือคนเก่านะหัวหน้าคนเก่าบ่คือจังสี่เด้
เป็นจังไหนครับคนเก่า
เอาหัวหน้าผู้เก่าลองสี่เพลงกะหลงแม่ฮึ จะเป็นคือฉายาเราเองถูกไหมคะ
ฉายาหยังครับ
หัวหน้าผู้นำทีมงานร้องทุกวันก็ยังหลงวีรพงษ์วงศิษย์
โอ้ยเนาะ
อันนี้กับลูกแล้วกับฉายาลูกอีก
น้อยน้อยเมียเมียเจ้ามาหา
อีแม่
โอ้ยสิไหมปากกับพวก
เห็นไหม ยายนั่นแหละเออ
โอ้ยายยายปาดยายมาใส่แว่นตาปาดมันหัวเขียวเถอะ ปาดจังวันตีแม่
คนสวย
แล้ว แล้วจะได้จังแต่งตัวว่าบาลานกับชิงแล้วเหรอพวก
อย่าไปว่าให้เล่า
อ่า ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
สวยสวยแม่สวยสวย
คนน่ะ
ว่าสวยตรงไหนเอาปากกาไปวงเบิ้ง
แว่นตาดำ
มันมองง่ามมองแล้วยิ้มออกคือสามสิบกีบนี่แหละ
กางเกงยีน เนี่ยมาหาว่าไปกันบ้าง โอ้ย
เอาเดี๋ยวพอกับหัวหน้าวางในช่วงลำเรื่องครับ
ครับผมพอกันช่วงเรื่องครับผมขอบคุณครับ
ใส่สุดเหลืองจากเนี่ยสีเหลืองเออคือพอครับมือนี่ฟรีไหมมึง
ได้ เอางานฟรีดิ
เอามึงร้องหน่อยว่าเก็บปั๊บพัดประตูเบื้องเปียง
เปียง
มึงว่ามีพ่อสิบหาคนมาเดินนี่
พื้นที่พ่อเอื้ออำนวยซื้อได้มือเนี่ย
โอ้ยพ่อเอ๋ยอำนวยกับว่าอย่างหรอกเงี้ยกระยุไปแล้วมันกับคางธาตุมันกระยุได้ดอกพี่น้อง
มือนี้พ่อเรียนตลกหรอกไปดี
เอาว่าสร้างว่าที่
สิพาพี่น้องเตย
สิมาเตยหาสแตกอย่างเดียวเบิ้งนักร้องที่เสียงจางๆ
โอ้ย
อันพี่น้องมานั่งตาเหลี่ยมมามองอยู่นี่มูว่าเพิ่นมานั่งเบิ้งเนี่ย
เบิ่งหยัง
เบิ้งตลกพี่น้องเบิ้งตลกจบปุ๊บก็สิฮือศาสตร์เมียปั๊บ
นั่น บ่ให้เมื่อมือนี่สิอยู่น้ำกันจนสอดแก่งเมื่ออื่นก็เดินทางบ่ไกล
เอ๊ะ แมนแมนแมนแต่ว่าอย่างนี้อันนี้กูละลงกับหมู
นั่นละคนหลายเราก็เลยหลงกันเดี๋ยวประกาศให้
อย่าประกาศอย่าประกาศ
เดี๋ยวเขาประกาศสะกอนกุญแจมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านะครับผู้ใดเห็นหายไปเอาน้ำผมหลังเวทีเด้อนะครับตรวจสอบกุญแจของท่านนะครับขายปลาไหลเนี่ย
เอาขายปลาแดก
เออ
อุ้ยจะมาขายความหมืออื่นเศร้าผมจะมาขาย ประกาศขายปลาแดก
เออ
เอาประกาศกับประกาศจะเสียเวลากับปลาแดกมาหนาสัก
ประกาศ
พี่น้องขา
ครับ
อย่าซื้อเลยค่ะอย่าซื้อ
กูจะกี่ประกอบจักบาทซะเนาะ
ไม่อย่างอีกพวก
ประกาศในคนซื้อ
เจ้าก็ฟังไปมันแล้วก็ได้เปลี่ยน
เนี่ย
อันจะซื้อขวดเดียวค่ะพี่น้อง
โอ้
ปลาแดกพี่ละพงมาวันนี้ขายสามขวดร้อยค่ะ
สามขวดลอย
พี่น้องเอ้ยเบาพื้นปลาแดกพี่ละพง
บ่อยบัก
พวกเอ้ยอันใส่ต่ำกะนัว
นัว
ใส่ย่ำกะนัว
นัว
ใส่ออมกะนัว
นัว
แต่ว่ากูใส่เก๋ทำไมเค็มเค็มแบบเลย
ใส่หยังใส่ลงไป
บ่กูคำเกียร์ลงกำนึง
คือไม่ได้กินน้ำ
โอ้ยว่าได้กินแล้วเนาะมุตุกินอยุเต้นมุตุผุนไหม
ตีกินก็ผัวไปแล้ว
โอ้ยอยาผัวถอกสิไหมปากกระดอกห้าทั้งกล้อง
เดี๋ยวจะประกาศให้หมูเจ้า
เออก็ต้องโอ้ยก็ต้องประกาศ
เห็นจังไหน
พวกกระเทยกระสินบ่ค่อยประกาศดอกเป้าพื้นซื้อๆมันกะมาวัด
มาเต้นอาหาร
เสียใจค่ะไม่ได้เต้นอาหารค่ะ
เต้นใสใส่
พูดมุตุอยู่หน้าห้องน้ำพุ่น
ก็ไปอยู่ไกลเถอะ
เอามุตุไปด่ากูซะยังเขาไปเยี่ยม
หากินน้ำจังสันติ
อุ้ยมันพอได้กินอยู่มึงเคยเห็นบ้างป้ากูพาไป
กระเทยบ้านไหนวะ
เอาเงี้ยสวาตอนรับตัวกูไม่ได้ไทยไม่ตั้งกับบ้านมึงนี่
นี่
เออ
บ่ได้บ่ได้ทำการบ้าน
โอ้ยตื่นขึ้นกูเห็นสาราหรอเนาะ ตั้งกับบ้านกับมึงไป
มาเด้อก่อนได้แม่หยังละบาด
โอ้ย กูนึกว่าผีเมกูน้ำมาโลด
กระเทยบ้านดงเหนือติ
โอ้ยกระเทยบ้านดงเหนือที่จังสี่แล้วมันคล้ายๆมันคือกบภูเขาแห้งแต่พวก ป้า กระเทยแม่ลูกอ่อนตัวหันเลย
เอาลูกมาพ่อ
อุ้ยเดี๋ยวมันคล้ายๆมันคือกบแม่ใครที่ญี่ปุ่น ไอ้ แม่มึงบัด
แม่นหยังบัด
ใส่สุดไล่เสียตัวคักๆน้องงูเหลี่ยมยิ้มหมาโลด
แม่นผู้ใด
อุ้ยงูงูงู
โอมูเจ้า
เอองูแม่กูนี่แล้ว งานทับแม่มึง
แม่นหยัง
สิเป็นกระเทยหัดใหม่ขึ้นไหนวะพวก
เจ้าก็รู้
ก็รู้จะไหนสวรรค์มันเวียง อันตอง
ไม่อยาก
ขันมันหลายปนันเจ้าไปยังคือว่าไปพาออกได้ไง
ก็หมอก็เอาแปดพันฉันมีสี่พันเขาจะพาออกครึ่งเดียว
เอาพาเทละเครื่องก็ได้
พาเทละเครื่องก็ได้จริง
แม่น
อีกเครื่องนึงเนี่ยมัน
หาเงินดิจิตอลอยู่
นะ
ยินเงินดิจิตอลเขาจะได้จะเสียไปพาจังสัน กูไม่ได้เอามึงมากับไผ่
อันนี้ลูกสาวฉัน
ลูกสาว
จ้า
แล้วมึงกะกะกะดูแม่มึงลูกสาวจะได้มาผู้ให้แห้งแต่ว่าที่นี่
ว่ายพิษพอง
เอา เอาอีนี่หน่อยนี่แม่ก็เป็นตา
อุบา อีห้าหน่อยน้อยนี่จะได้มาแต้มแก้ข้างแน่แต่ว่าที่นี่ไหม
เจ้าเว้าดีๆเด้อพอลุง
พอลุงพองอีกความ
เว้าคือเจ้านี่มันเตะปากมันหลายร้ายแล้ว
เอาคือบอกเป็นตาสัก
ปืดปืดปืดพูดหน่อยๆจะมึงจะได้เทศกาลเตะปากกูต้องกูท้าไปเถอะ
เงินเฮียเงินเฮีย
เงินไผ่เฮีย
ถึงว่าบ้าน
ปาดมันตีถึงอยู่ยีบะพวกจะว่าเสียดายวะ
เนี่ย
เอามันด่ากูว่าหันคือมันทองมากนี่
ที่เถ่าหลงกล
ลูกเจ้าเจ
ลูกสาวฉัน
จะบอกไปโรงเรียน
บ่มีเงินส่งเรียนเพราะว่าตลกบอกตรงเลยจนบ่มีปัญญาส่งลูกเรียนดอก
โอ้ เรียนก็เก่งหรอ
อะไรโตนอยู่
แต่นี่ตนครับ
นี่ตอนอยู่มหนึ่งนะเกรดเฉลี่ยสามจุดเก้าเลยต่อพง
แสดงว่าเรียนดีเติม
เรียนเก่งมาก
ร่วมกับหมูสามคน
โอ้ย
คนละคนละหนึ่งจุดสาม
ซ้ำนี่มึงกลับมาคุยเนาะอีผัวไว้เนาะไปว่าหมอลำบ่
เออไปเบิ่งหมอลำเขา
เออ
ศิลปินผู้ไทย
แม่ครับศิลปินผู้ไทย
เออ
เอ๊ะหมอลำเถ่า
แหม
เถ่าผู้เดียวเออผู้เดียวไม่มาเถ่าผู้เดียว
ยี่สิบสองปีวีรพงษ์วงศิลป์
ประกอบกับศิลปินหัวของเราอีปอบ
เป็นอย่าง
พ่อใหญ่วีรพงษ์จะไหนจะสีมายี่สิบสอง พ่อใหญ่วีรพงษ์เจ็ดสิบห้าแล้ว
โอ้ยเจ้าว่าเข้าใจ
ไม่หยัง
ยี่สิบสองปีหมายถึงตั้งวงตั้งคณะได้ยี่สิบสองปี
โอ้ตั้งวงศิลปินผู้ไทยได้ยี่สิบสอง
ตั้งแต่เราเป็นเบา
กะว่าจังสันเนี่ยกูนึกว่าพ่อใหญ่วีรพงษ์ยี่สิบสองลูกน้องกูก็ดังเนี่ย มึงมีเงินอันไปซื้อเหล้าหรือตียิง
บ่มีแล้ว
เอาว่ามีเหตุจะได้สิมีเงินไปมีไปเที่ยวงานมึงสิมีเงินบ่มีเงินมึงสิไปเจ๊ไหนหามึง
วันนี้สูตรดำๆรอๆอยู่ใส่มือนี่
ใส่
นี่ในใส่มือมึงเนี่ย
นี่กี่รอมึงหัน
โอ้ยก็รอมานี่ละ
โอ้ยขันรอสักนี่พวกผู้ให้พระเดชมุดดินแกนอยู่หูทาง
รอมารอก็รอโลด
เอารอกับรอน้ำมันเอาเอา
ยืมเงินเราเลย
ประกอบให้หัวดอก ไปเบิ่งหมอลำจะได้จะสิไปหายืมเงินเขาเขาจะได้จะสิมีเงินให้มึงยืมกูถาม
เราเป็นคนดังโซเชียลเรามี เอฟ ซี
เออ
เอามึงคือรู้
วันคนแรกก็เห็นกับตา
เห็นอย่างใหญ่
เอฟ ซี เล่าขี่มอไซค์เอาเงินมาให้เล่าเนี่ยหมื่นหนึ่ง
เออ
บาทหมื่นหนึ่ง
ถูกต้อง
ส่งมือละสี่ร้อย
โอ้ย
โอ้ยเงินรายวันตัวนี้
อีปอบฟ้อนอ้อมไม่ เงินรายวันตัวหันแหม
ติ
มึงไม่เห็นที่มันมาเก็บว่ากูว่านนี่ไหม
มึงกับกูดิ
กูค้ำให้มัน
แหม ข่อยมากุจีนาไล่นี่บ้านเย่ข่อยอยู่นี่
บ้านใหญ่
เป้าเยี่ยงไก่ย่างข่อยอยากอายเนี่ย
โอ้ยอยากอายกระซ้ำแต่ยังไม่กินบ้างมือนี่
นี่มี
โอ้ย
ซอยจุ
ซอยจุ
เออ
สแต็กน้ำกันสองคนนั้นสูได้เด่นเหมือนกัน เดี๋ยวต้องแอบเต้นกูว่าสิว่าออกมาจากเทียไหม
ขั้นอยากมีเงินบ่มีปัญหาข่อยจะว่าไป
จังไหนจังไหนพวก
ตีมวยเอา
ตีมวย แม่มึงตีมวยได้เท่าไหร่
หมื่นห้า
เฮ้ยอีตองตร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 อง
นี่อย่างอีกหน่อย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 
มึงตีมวยเป็นว่าใหญ่
หน่อยมึงรู้จักเขาไส้บ่
เขาใส่กาแล็กซี่
ถูกต้อง
รู้จักรู้จักรู้จัก
ถ้ากูไม่รู้จักแน่
โอ้ย
โอ้ยมันไม่รู้จัก
หาเอ้ยกูรู้ว่าเคยตีมวยน้ำเขา
กูจะไปฝึกมวยมาเอาเงินหมื่นหา
โอ้ยแสดงว่าเอาเอาเอาพวกเอา
แต่ว่าต้องเป็นนักมวยญี่ปุ่น
มีมึงเป็นนักมวยญี่ปุ่นแสดงว่าต้องเอาญี่ปุ่น
แม่ เราญี่ปุ่นแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นพอ
เจ้าเอาญี่ปุ่นเป็นปะ
อะไรก็ต้องโกบะวะ
เออ
อะไรสบายสมุตุพาเขาวะ
สาธุ
เขาบอกญี่ปุ่น
เอาญี่ปุ่นต้องไปเต้นตัวไหมมานี่
ไปแต่งตัว
ไปใหญ่ไปเต้นตัวไปเต้นตัวเร็ว
ไป แต่งตัวมันคือญี่ปุ่นเด้อ
เอ็กซ์เอ็กซ์น้ำมือน้ำเม็ดมาฟังความกูจ้าเม็ดหัวเนี่ยเป็นยังไงก่อนล่ะ มึงหูจักบ่หัวมาฟังความเม็ดมันจะได้จักเม็ดเด้เมาแล้วเบื้องหน้ากูเกลียด เปล่ามาว่าแม่เขาตีเขาตกเลยตีห้วยมันเป็นยังไงก่อนล่ะหัวนี่
โอ้
เปล่ามานั่ง
อีผากทางเรามันเกิดหน้ามันหนูเป็นบ่มีแก่มีงานยังมีแต่ตัวกับกูกูหาเงินอย่างมึงอยู่นี่เบิดอีห่าก็ดี
โอ้ย อีภาคลงโค้งมึงเอ้ยเนาะ
ไม่ยังอีก
มึงดึงออกหาแม่มึงหยังมันเสียฟอร์มนักมวยกู
บัดยังมึงดูดน้องกูมึงก็ไม่อยากเสียฟอร์ม
มึงกดหัวกูใส่หาแม่มึงยังสั่ง
มึงดูดแสบหาพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ยากเรื่องหัว
มันสิผิดกันผัวกับเมียไปบอกกัน มาหยัง
เอ้า
ใส่ชุดนักมวยก็สิมาตีมวยก็ขันไปสอนก็ถือหวิงตัวเนาะ
นั่น มาก็กวนโลดซื้อวางไหน
ซื้อมาจะไหนมาตีหอบดูสิบวงศิลป์ครับผม
นักมวยดังข้างขมวงกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เฮาเนี่ย
ผ่านมาจากเวทีแล้ว
เวทีไม่ต้องนับครับผม
ปาประสบการณ์โชคโชนพี่น้อง
โชคโชน
ครับผ่านมาหลายเวทีแล้วเคยตีกับนักมวยดังๆบ่
นักมวยดังๆบ่ว่าจะเป็นสมหลัก
ระดับประเทศ สมรัก
สามารถ
เออ
บัวขาว
บัวขาว
แมนนี่ป้าเจียว
ป้าพี่น้องครับอันไรมานี่เคยตีเบิร์ดแล้วได้นี่
บ่ สิเคยยังไง
ไรมาหยังสั่น
เคยเมืองในทอดละทัด
มือนี่ตีกับนักมวยญี่ปุ่น
นักมวยญี่ปุ่น
ศรีสนะบ่
โอ้ยสบายครับไล่ไกลไล่ไกลครับ
เป็นหยังไรไกลไรไกล
ชิวๆครับ
ผู้ใด
เมียไป
เอาเอาเมียมาเป็นพี่เลี้ยง
ธุรกิจครอบครัว
บ่ได้จ้าง
บ่ได้จ้างคนเลย
มันจบยัง
โอ้โอ้ตาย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 โอ้ยตายตายโอ้ยโอ้ยฉีกกระตือกอีห่ามึงเลยเนาะ
มาเร็วๆเอ็กซ์
ไปไม่ต้องย่างอีหางภาษาเงิ นหมื่นหาไว้มาไปตีป้อมเขาเดี๋ยวต้องเงินหมื่นหาไปมาหลายเวทีแล้วก็อยากจ้าไม่อ้าวอีฟ้าผ้าหนามือหืออีต่อนักมวยญี่ปุ่นบ้านเมงที่ย่างเดียวเรียกไปเลขแปดอีปอบ
มึงเสียวใจไหนของมึงเนี่ยฮะ
โอ้ยเว้าญี่ปุ่น
โอ้ญี่ปุ่นปลอมโต
อ๋อ กลืม
น่ะป้าอย่างพวกงั้น
กลืม
โอ้ยจะมาจะโดนเว้าไหมกันลูก
เฮ้ยกูลืม
เราบอกญี่ปุ่น
โอ้ มันบอกญี่ปุ่น
ถูกต้อง
อันเป็นนักมวยญี่ปุ่นมึงต้องยืนให้มันทำให้ให้เข้มแข็งให้คมคู่ผู้ต่อสู้สักตัว
เออ
เออจะเสียคือคือคือ
นักมวยญี่ปุ่นมาแล้วนั่นครูโซกเจ้าบอกได้หน่อยมาจากขมวง
ไม่ใจขมวง
แต่ว่ามันผ่านมาหลายเวทีแล้วเนี่ย
ผ่านมาหลายเวที
มันสนามมาหลายเวทีแล้ว
ดีแม่มึงโอ้ยอีปอนั่นอุ้มหัวมันอุ้มสอบเข่าวันที่นี่
มูเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่ถือ
บ่ถือจะไหนบางนั้นลบทวนเลยมันนึกไหมเนาะ
บ่แม่นถือตีน
ถือแบบใด
ถือกฎกติกาก่อนสิตีกันฟังกรรมการ
โอ้เอาก้อนสิตีฟังกรรมการ
กรรมการว่าซกจังตี
กรรมการบอกว่าซกจังตี
ถูกต้อง
ก้อนสิตีเออหนึ่งหกหกเก้ากูได้เปียง
เอิ้นมาอย่าง
มาหาปากนั้นไปโรงพยาบาลนี่แล้วพี่น้องเจ้าเห็นว่าป้าอีหานั่นคันข้อหัวมันคันส่งผักมาที่นี่
มันเป็นสูตรของเขา
ส่วนของเขา
เขาผ่านมาหลายเวทีแล้ว
โอ้ยผ่านมาหลายเวทีมันกสิมาตายอยู่เวทีนี่แหละกูเบิ่งว่า
อย่าไปอยากน้ำเขามาตรวจกระจับนักมวยก่อน
อีหยังกอก
ตรวจกระจับนักมวย
หยับไปค่ะคุณพงษ์ละเพลินค่ะ
แม่นหยังบัด
เอาว่าเรื่องตัวกระจับคอยพานักมวยคอยไปตีมาหลายเวทีแล้วคอยนี่ละกรรมการตัวกระจับเช็คร่างกายนักมวยเนาะภาษานักมวยสติซื่อๆว้ายไปพง
แม่นหยัง
คอยเบิ่งแล้วว่าแม่นกระจับ
ไม่หยังสั่ง
โอ้ย
กระจับนักมวยรูปแบบไม่เจ้าบ่เคยเห็น
รูปแบบไหม
ถูกต้อง
แม่มึงหัวแดงจึงคือกระโลนกระจับมึงเอ้ยล่ะเอ้ยมึงอย่าไปนอนหงายอยู่ใส่นะครับแพง
เป็นหยัง
กูสินั่งไปนั่งแมงอยู่สมองเลยมันบอก
โอ้ยญี่ปุ่น
อีญี่ปุ่นอีหามอีปอบเริ่มเบิ่งมาไหนมึงสิงไปสิงตาลอยมึงกระจับเขาจังได้
โอ้ย
ไอ้หยัง
กูจะแก้แปะ
ฮะ
กูจะแก้แปะ
กูจะมาเมมึงหยังดอก
เป็นตาแสบแท้
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเสียจังไหนอดเอาสักเกิน
โอ้ย
ฮะ
เอาเจ้าเดี๋ยว
อีหยังก็
ว่าจะเจ้าไปเดี๋ยว
จะมาว่าเมมึงหยังดอก
ให้ลูกสาวฉันกินน้ำเด้อ
โอ้ย
อีปอบที่แนะนำเด็กน้อยว่าดีครับว่าดีเนี่ยเนาะปะไหนเหรอ
เอามาใส่นวมดีๆพี่น้องครับนักมวยญี่ปุ่นกับคนไทยมาเบิงโชกกันพี่น้องครับยกแรกชก
สู้เขาได้ยัง
โอ้ย โอ้เต็มหน้าแข้งเลยดอกนี่
ไม่
โอ้ยจอย
แม่งยัง
โอ้ยคือวันนี้
โอ้ย อีห่างเอ้ยพี่น้องมาบักหลงบักหลายจะได้ไม่ถามจังสันของกูกับว่าตี
โอ้โห
ไม่ยัง
คือวันนี้
กูรู้อยู่ของกูกับว่าตี
กูว่าตีบอก
ผมบอกญี่ปุ่นเอาไปว่าตีจะไหนต๋องเงินตั้งหมื่นห้าผมได้ใหญ่
โอ้จอย
ไม่หยัง
ไม่ไปเกี่ยวว่ะทำไมเอาทำไมเอาทำไมเอาเนี่ย
อีหาอย่างพอพี่แต่เงาแต่เงาก็อดเอาสักไปไปไปตีไปตีมาเร็ว
เออวะ
เออ ไป
มามามาเสียเวลาเวลาพี่น้องครับยังอยู่กันที่ยกแรกชก
เขาตั้งแถว เมียมึงดังตั้มหนึ่ง
โอ้ยจอย
แม่หยังอีก
บุกช่วง
โอ้ยอีห่าเอ้ยตีว่าไปแล้วกูสิพาไปดูดอกสวงมัน
บุกช่วง
กูรู้อยู่ตีมวยมาแล้วกูสิพาไปดูดอกสวง
โอ้ยดูสวงกูนี่ปอบ
โอ้มันเตะดูสวงมึงกับว่าจะสันนิหามสองเงินหมื่นห้าคอยสลายเจ้าเลยหมื่นหนึ่งวันทอง หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เอออดสาเอากันไป
โอ้ยจะไปไปครับ
ฮะ
พอแล้วเขาเขา
เอียก็
เขาเขา
จะว่าแม่มึงอย่างดอก
ห้ามเด้า
มันเดาหรอมึงเป็นหยัง
ใจสลาย
โอ้ย ญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นไปเนาะอดเอาสักกัน
เออ
มามามาเสียเวลาเวลายังอยู่กันที่ยกแรกชกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์ดยกเบิร์ดยก เบิร์ดยกพอดีเขาหน้าเขาหน้า มา
แม่งอีห้านั่นแบกหัวมันแบกมันไฟมัน เอาเดี๋ยวเมียมึงตกเก้าอี้
มา
เขาหน้าวัดที่พ่อ
มาเขาหน้าของเจ้าของ
ยากจักเป็นภาษาเขาหน้าเนี่ย
เคยเขาว่า
เฮ้ยภาษาเขาหน้ากูเนี่ยพานมาหลาย
เดี๋ยวไม่จ่ายเดี๋ยวไม่จ่าย พี่จ่าย
ไม่ยังอีก
พี่ไม่จ่าย
ฮะ
พี่ไม่จ่าย
จะมาว่าแม่มึงยังดอก
บอกพี่เขาตากู
ลากออกให้แล้ว
ล่างออกอะไรต้องกูล่างแล้ว แม่งอยากว่าเป็นแต่ยากแค่เด็ก
แป้งแป้งแป้ง
อบพวงแป้ง
แป้งญี่ปุ่นออก
มาเฮ้ยจะเป็นยากเราไปแต่งหน้าก็ไม่ได้ออกมาอีกว่า
เดี๋ยวไม่จ่ายเดี๋ยวไม่จ่าย
ไม่ยังตอง
อ้าวจ้อย
ฮะ
เจ้าหัวไปจัก
อีหยังนะ
เจ้าหัวไปจัก
เป่าชัดๆก็ดู
เพิ่นหัวขวนหยัง
พี่น้องท่านกุชินอะไรข้าเจ้าว่าเคยเห็นญี่ปุ่น เออ
เจ้าไปญี่ปุ่น
เมียง
เจ้าไปญี่ปุ่น
เออ
โอ้ยเอาเคาะ
อีหยังนะ
เอาเคาะ
โอ้ยจะมาว่าอย่างดอกไป
บ้านนอก
อีปอบบ้านนอกกับว่าบ้านนอกจะได้จะว่าบักข้อบักข้อยังไงนี่ สองบ้านหันมันตีใส่มึง
นี่ดูสวง
ตี
เออ
ปัจจุบันแย่ทางมวยมันเย่
เออ
ว่ายากจักเม็ดว่ายากจักเม็ดจากไปบ่ได้ตีมึงอีก
โอ้ย มาแต่
ฮะ
เอาใจ
เนี่ยก็
ไอ้จังไหน
อีปอบมันมันก็บอกคือบอกใส่แต่เด็กกับกูบ่ฮู้เลยว่ายากจักเม็ดขันมันตีมาเป็นบ่
เออ
มันตีทางซ้ายมึงก็การทางซ้ายจังซี่
เฮ้ย
เออการไปเลยมันขันมันตีทางขวามึงก็การขวาจังซี่
เออ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
แม่นมันสิตีมึงบ่ได้เลย
จอย
หยัง
ไปจัวไปจ้ะ
นั่นว่าแม่มึงหยังอุบัติที่นี่เบาไม่กระดู
เออไปจัวไปจ้ะ
เบาชัดชัดกระดูตอง
มึงอย่าตัวกูนะ
บ่ตัวเอ้บ่ตัว บ่ตัวอีหลี
เฮ้ย
มือหา
วะ
ไป
มามาพี่น้องครับยกที่สองมวยไทยกับญี่ปุ่น ชกมวยญี่ปุ่นแก่ทางมวยมาแล้วบอมีเตะดูสวงได้บัด
เสียกู
หยุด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  อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
แม่มึง
แม่มึงตายเหรอ
เนี่ย อย่าไปหามา
พอตะปูของตัวนั้น
มามามาพี่น้องครับยังอยู่กันที่ยกที่สองชก
ยกยก
กูว่าตี
เอามาบอกจะสั่นว่าตีจังไหนว่าท่านได้เหมือนโยกโยกแม่มาตีมาแล้วสักกัน
เอา
ไอ้นี่ไปชอบใส่ฝาดเป็นฝาดเป็นน้องแม่เนาะ
เมื่อหาเมื่อหา
หมื่นหาคนได้สองภาษาตีเขาก็ได้มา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 
กูว่าตี
เอาว่าตีจังไหนคันว่าตีหัวหน้ามาเพิ่นสิว่า
บอกว่าเป็นไผ่
จังสั่นแหละคันเบ้าบ่จักผู้ใหญ่ผู้น้อยหัวหน้ามากับลูกหัวหน้าวิรพงษ์หั่นเด้
หัวหน้าก็เป็นหัวพอกูตัวละ แม่ลูกแล้ว
เอาบ่เอาบ่ตีเราดิ
เอาว่าตีแล้วแต่ว่าเอาเงินมาไม่หมดตีเลยมัน
เป็นบาทที่มุดเจ้าตีบ่ครบหายก
เอาบ่เขาหายกกับว่าได้ตี
บ่ได้แล้วเน้องมวยไทยก็ต้องตีครบหายก
มึงมาบอก แม่มึงเงินมึงหมอลำก็ว่าได้กูสิว่าได้ไปเฝ้าอยู่ข้างกำแพงกูตีมัน
เฮ้ยเผาเฮ็ดหยัง
เอาเดี๋ยวนี้ขี่เราย่างสวนเต้นกูหลายครับมื้อนี้
โอ้คอยมันมันเด้อเด้อ
บ่กูบ่ได้เลยกูเฝ้าให้ตองนี่เลย
พี่น้องปรบมือสุดๆเป็นแรงใจแน่พี่น้องครับมอบความสุขให้พี่น้องทางด้านเสียงหัวเราะครับคำบอกคำจาใดบ่ถือบ่ควรบ่เหมาะสมพี่น้องเบิ่งแล้วบ่ถือหูถือตาพี่น้องใหญ่ลูกหลานทีมงานเป็นบาปเป็นกรรมเด้อพี่น้องครับหวังแค่อยากให้พี่น้องเฮามีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะสำหรับการแสดงสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้พี่น้องครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจนะครับมื้อนี้อยู่น้ำกันจนสอดแกงพี่น้องครับเด็กๆมาสิล่ำสู่พี่น้องฟัง พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศงานโชว์วัฒน